มาเด้อครับกินข้าว วันนี้แซ่บๆข้าวแกงไข่เจียว หมูผัดหน่อไม้ดอง ได้เยอะมากวันนี้ หอม เต็มจานเลยวันนี้ กินหมดมั้ย อร่อยแซ่บ ปลาร้าไข่เจียวอร่อยมาก เยี่ยม อร่อยมาก หมูผัดหน่อไม้ดองแซ่บแซ่บ หอมใบโหระพา